ค่ะ เรามาพบกันในครึ่งหลังก็ยังขอต่อในเรื่องของ เกี่ยวกับคดี นะฮะที่มีกับ คนเสื้อแดง แกนนำนปช.และคนอื่นๆนะคะซึ่งเป็น ที่ถูกข้อหา หลายคนทั้งเป็นนักวิชาการ รวมทั้งผู้ทำสื่อเช่นคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะฮะหรือว่าหลายๆคนรวมทั้งวิทยุสถานีวิทยุนะฮะหรือสื่ออื่นๆและเว็บอื่นๆนะคะ คือเรื่องนี้ เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับประเทศไทย และเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย มันเกิดจากสองสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งก็คือว่าบางคนมุ่งมั่นจะรักษาอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเอง จน ทำอะไรก็ได้ เพื่อที่จะยึดอำนาจ รักษาอำนาจของตัวเองเนี่ยไว้ นะฮะ นั่นเป็น พวกที่หนึ่ง นะฮะก็คือ ไม่ได้คำนึงว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ถ้าจะรักษาอำนาจทำทุกอย่าง ไม่ได้สนใจว่าประเทศจะพังต่างประเทศเขาจะมอง อย่างไร นี่เป็นคน กลุ่มหนึ่ง นะฮะ คนกลุ่มที่สอง ไม่ถึงขนาดอย่างนั้น แต่เป็นผู้รับมาปฏิบัติอีกที เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นเรื่องดี คือกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยรู้ว่าไม่ดีนะ ดีไม่ดีไม่สนอ่ะขอให้ทำ กลุ่มหลังๆเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติงาน รู้ว่าเป็นเรื่องไม่ดี คิดว่าเป็นเรื่องดีขออภัย คิดว่าเป็นเรื่องดีจึงทำตามอย่างสุดใจขาดดิ้น เช่น เขาบอกว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกล้มเจ้าไปฆ่ามันได้ ไปยิงมันได้ ไม่เป็นไร ก็จัดการเลย นะฮะหรือว่าจับมันขังมันกระทืบมัน เพราะมันเป็นพวกล้มเจ้าหรือมันเป็นพวกก่อการร้าย ผู้ปฏิบัติ ผู้กระทืบผู้จับกุมคุมขังใส่ร้ายป้ายสี เขาเชื่อว่าเขาทำดีแล้วนะ เชื่อโดยสุจริตนะ ว่าตัวเองทำสิ่งในสิ่งที่ถูกต้อง ก็มี แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นเนี่ย มันก่อความเสียหายอย่างไร นะฮะเพราะนั้นดิฉันอยากจะเรียนเตือนว่า ทั้งสองกลุ่มเนี่ยคิดผิดนะ คิดผิด ควรจะคิดสมัยว่าเราเป็นคนไทย เราต้องการให้ประเทศไทย ก้าวไปข้างหน้าด้วยดี ต้องการให้สังคมไทยดำเนินไป ที่ พัฒนา นะคะยกระดับ แก้ปัญหาของสังคมอย่างมีอนาคต ไม่มีการ แตกแยกจนถึงขนาดต้องฆ่าฟันปาดประหารคือเป็นสังคมของมนุษย์ที่ใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช้อำนาจ เพราะอำนาจไม่จีรัง ตัวท่านที่ถูกเป็นผู้ปฏิบัติงาน เวลาท่านหมดภาระหน้าที่ท่านต้องออกไปกินก๋วยเตี๋ยว ท่านต้องไปอยู่ในฐานะประชาชนธรรมดา ท่านจะตอบคำถามประชาชนอย่างไรต่อสิ่งที่ท่านได้ทำไว้ตอนที่ท่านอยู่ในอำนาจ เพราะมันคือหัวโขน เดี๋ยวมันก็หมด นะคะท่านก็ต้องมาเป็นประชาชนธรรมดารวมทั้งญาติพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูง เพราะนั้นการรักษาอำนาจหรือการกระทำ ที่ส่วนหนึ่งคิดว่าถูกส่วนหนึ่งก็คือคิดว่ารักษาอำนาจนั้นไม่ยั่งยืน ไม่ยั่งยืนนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่วิถีทางที่ถูกท่านไปศึกษาเถิดเพราะนั้นเราเตือนว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ถูกต้อง ดังนั้นก็ยังต้องย้อนกลับมาในเรื่องนี้อีก นะคะว่าเป็นเรื่องใหญ่ว่าการใช้สถาบัน มาเป็นเครื่องมือ ในการรักษาอำนาจของตัวเองหนึ่ง หรือการเอามามอมเมาให้คนอื่นปฏิบัตินะคะตามความเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ถูกคือเตือนทั้งสองกลุ่มแล้วว่ามันไม่ถูก ยกตัวอย่างที่พูดถึง การเกิดสอชนะสอชนี่ กว่าจะเลิกไปได้นี่ต้องฆ่าคนไปตั้งจำนวนหนึ่งจับคนจำนวนหนึ่งแต่หน่วยงานที่เพิ่งตั้งแล้วเพิ่งเลิกไปไม่กี่วันเนี่ย เลิกไปเงียบๆค่ะ นะฮะสอรส ยังมีกองกำลังตั้งอยู่แถวรอบทำเนียบทำอะไรไม่ได้สอรสไม่ได้ทำอะไรนะลองรอบทำเนียบเป็นคนเสื้อแดงดู ลองดูว่าเป็นคนเสื้อแดงจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ทีนี้พูดถึง คุณสรรเสริญแก้วกำเนิดตอนนี้แกยังมาแก้ตัวในสิ่งที่แกได้พูดไปแล้วนะฮะ ชี้นะฮะนี่เป็นเอกสารที่ พูดเมื่อ ปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะปราบ เสื้อแดงทำกันเป็นลัทธิยกระดับการชุมนุมสู่ก่อการร้ายโจมตีสถาบัน นะฮะ นี่เป็นอะไรวิธีคิด ของคนที่ต้องการปราบปรามประชาชนใส่สองข้อหาเลย ขณะนี้การนำเสื้อแดงถูกสองข้อหา ทั้งก่อการร้ายทั้งโจมตีสถาบัน ซึ่งผิดทั้งสองข้อหาที่ฉันเรียนไว้ด้วย นะผิดทั้งสองข้อหา ประการแรกเลยคือเราบอกแล้ว ว่าเราเดินแนวทางสันติวิธีตั้งแต่ต้น นะคะ ท่านก็พิสูจน์สิว่าคนที่ทำความรุนแรงนั้นน่ะ คือใครคนที่ใช้อาวุธคือใคร ความผิดก็เป็นความผิด ของเฉพาะตัว เพราะแนวทางนโยบายของคนเสื้อแดงใช้สันติวิธี เราต้องการแค่ระบอบประชาธิปไตยธรรมดาแล้วจะไปรบทำไมเราเรียกร้องให้ยุบสภา ดังนั้นในภาพรวม เราไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายและเราไม่ใช่ผู้ที่คิดล้มล้างสถาบัน โดยเราชี้เห็นได้จากแนวทางนโยบาย ข้อ1กับข้อ3ข้อ1ก็คือว่า นะ เราต้องการระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริง มันเกิดขึ้นได้ ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนไทยอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ค่ะ เกิดขึ้นได้แต่ถ้าจะอธิบายต้องเปิดโรงเรียนอีกที เกิดขึ้นได้ความจริงคนเสื้อแดงเข้าใจหมดแต่อาจจะต้องเปิดโรงเรียนให้ระบอบอำมาตย์เข้าใจ ว่ามันเกิดขึ้นได้และมันเป็นอย่างไรอันที่สามก็คือนโยบายเราใช้สันติวิธีหนทางการต่อสู้ให้บรรลุเป้าหมาย นั่นก็คือหลักการของเราภาพรวม แต่ถ้าหากท่านคิดว่าท่านมีหลักฐานชัดเจนว่าใครทำความรุนแรงเป็นความรุนแรงเฉพาะตัวแต่ต้องมีหลักฐานและต้องเป็นนิติรัฐนิติธรรม ท่านก็ดำเนินการไป มันไม่ใช่เหมาเข่งแบบนี้อย่างที่พูดเนี่ยก็คือเหมาเข่งเลยว่าเป็นพวกผู้ก่อการร้ายกับล้มสถาบัน เอาหลักฐานที่ไหนมา การที่มาเล่นงานคนเสื้อแดงแบบนี้เนี่ย ในวิถีนี้เนี่ย มันตรงกันข้ามนะ มันไม่ใช่ทำให้คนเสื้อแดงน้อยลงมันทำให้คนเสื้อแดงมากขึ้นมากขึ้นจนท่านเห็นแล้วนะว่าที่ข้างทำเนียบเนี่ยที่ท่านไม่ปราบอะไรเนี่ย มีอยู่นิดเดียวนะคะ คือ <coughs> พันเอกสรรเสริญเนี่ยนะคะพูด กล่าวว่านะคะนี่ที่ในส่วนสรุปก็คือทั้งหลายทั้งปวงของคนเสื้อแดง พยายามที่จะสร้างความเดือดร้อน ให้กับประชาชนเพื่อส่งผลกดดันต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ อย่างที่เห็นเป็นการซ่องสุมอาวุธเป็นจำนวนมากนี่ก็ใส่ความ และพยายามจะผูกโยงเรื่องราวต่างๆโดยใช้ข้อมูลอันเป็นเท็จมุ่งโจมตีสถาบันเบื้องสูง นะคะ นี่พูดหลายครั้งหลาย มัน นี่เป็นการใส่ร้ายอันที่จริงเนี่ยเราต้องฟ้องนะ ฟ้องร้องในข้อหาใส่ร้ายแต่ตอนนั้นน่ะคนเสื้อแดงมัวแต่ ยุ่งกับการจัดการชุมนุมที่จริงต้องฟ้อง นะคะ พันเอกสรรเสริญกล่าวว่ามีการดำเนินงานกันเป็นระบบนะฮะผ่านทางกลุ่มบุคคลทั้งที่เป็นแกนนำหลักแกนนำรอง นะฮะ แล้วไปอ้างดาตอร์ปิโดสุชาตินาคบางไทรชูพงษ์ถี่ถ้วนเรียนอย่างนี้นะ สุชาตินาคบางไทรดาตอร์ปิโดชูพงษ์ถี่ถ้วน ไม่เกี่ยวอะไรกับนปช.แดงทั้งแผ่นดินไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆทั้งสามท่านเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนแรกๆที่ออกมาต่อต้านรัฐประหาร มีแนวทางต่อต้านรัฐประหารเดียวกันไม่ใช่แนวทางล้มเจ้าเดียวกัน แต่เป็นการต่อต้านรัฐประหารแต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันแต่สามท่านนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนปช.แดงทั้งแผ่นดิน คุณชูพงษ์คุณสุชาติดาตอปิโด แม้กระทั่งปัจจุบันคือคุณจักรภพเพ็ญแขตรงข้ามโจมตีคุณดาตอปิโดนั่น น่าเห็นใจ นะคะ เธอไปอยู่ในเรือนจำแต่เธอก็ไม่เคยมาโจมตีให้ร้าย คนเสื้อแดง หรือแม้กระทั่งคุณสุชาตินาคบางไทรแต่คนอื่นๆนี่จำนวนหนึ่ง นะฮะซึ่งอยู่ในความจริงก็คือผู้ถูกกระทำเหมือนกัน คือตรงกันข้ามคนเหล่านี้ไม่ใช่นปช.ว่างั้นเถอะกลับโจมตีนปช.นะคะ เพราะนั้นอันนี้ที่พูดไม่ใช่ว่า ใครผิดมากกว่าใครแต่ต้องการจะชี้แจงว่าท่านอย่าเหมาเข่งว่าเป็นพวกเดียวกัน สังคมไทยทั้งสังคมคน60ล้านมีความคิดเห็นร่วมกันและแตกต่างกันได้แต่ท่านกล่าวหาคนที่ ไม่มีข้อมูลหลักฐานความเป็นจริงนี่อันนี้ท่านต้องรับผิดชอบนะฮะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของอันนี้เนี่ยนะฮะในส่วนของ การใช้ ผังล้มเจ้ามาเนี่ย อ้างเนี่ย มันเป็นชิ้นงาน มันเป็นชิ้นงานที่ปรากฏต่อสังคมไทย ที่เป็นหลักฐานให้เห็นว่า วิธีคิดและวิธีทำงาน ของกลไกรัฐในระบอบอำมาตย์ทำงานอย่างไร นะ แย่อย่างไรช่วยอย่างไร แย่สิคะแล้วช่วยสิคะผลสุดท้ายพอเวลาเขาฟ้องร้องจริง ต้องยอมความ อาจารย์สุธาชัยถามอาจารย์สุธาชัยว่าอ้าวทำไมไม่เอาให้มันถึงที่สุดอาจารย์สุธาชัยบอกก็เขายอมรับแล้วว่า มันไม่จริง ผมก็คิดว่าเมื่อเขายอมรับว่ามันไม่จริง ก็สามารถเอาสิ่งนี้มาบอกกับสังคมไทยได้แล้ว ว่ามันไม่จริง ผมฟ้องแพ่งนิดเดียวเขาว่างั้นนะฟ้องอาญา ด้วยนะฮะเพราะว่าฟ้องแพ่งก็ไม่มีเงิน เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมนะฮะแต่ฟ้องแพ่งก็ไม่รับนะฮะก็กลายเป็นว่าฟ้องอาญา ท่านต้องการให้สอช.ยอมรับว่าไอ้ผังอันนี้เนี่ย มันเป็นผังที่ใช้งานไม่ได้แต่ดิฉันอยากจะให้พี่น้องและสังคมไทยมองเห็น ว่าวิธีคิดวิธีทำงาน ของกลไกรัฐในระบอบอำมาตย์เนี่ยมันเปิดโปงให้เห็นความ ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวดิฉันไม่อยากใช้คำพูดที่รุนแรงนะอย่างไร อาจจะโง่เง่างี่เง่าหรืออะไรประมาณเนี้ยนะว่าแย่ยังไงแต่มันไม่ใช่แง่ที่โง่เง่างี่เง่านะ มันเป็นเครื่องมือที่เอาไปจัดการกับคนอื่น เช่นเอาไป ตั้งข้อหารุนแรงไม่ให้ประกันตัวเช่นก่อการร้ายอย่างเงี้ยแกนนำติดคุกมา ตอนนั้นรวมทั้งประชาชนปัจจุบันนี่ร่วม1 ปีแล้วนะแล้วยังเอาเข้าไปใหม่อีก ด้วยข้อหาก่อการร้ายที่ไม่มีการพิสูจน์ แม้กระทั่งการฆ่า ประชาชนก็ไม่มีการพิสูจน์ตามขั้นตอนตามนิติรัฐนิติธรรม แต่ผังล้มเจ้าเนี่ยอยากจะเป็นกรณีศึกษา ให้พี่น้องไปดูว่าวิธีคิดวิธีทำงานแล้วขอย้อนกลับถ้าท่านยังดูอยู่นะหน่วยงานความมั่นคงสอช.เก่า กอรมน.ท่านด้วยโปรดดูด้วยว่าการที่ท่านทำงานแบบนี้เนี่ยนะท่านได้ก่อกรรมทำเข็นไม่ใช่แต่กับ คนเสื้อแดง ไม่ใช่แต่กับแกนนำแต่ก่อกรรมทำเข็นให้กับประเทศชาติ นี่เป็นฆาตกรรมแห่งรัฐนะ ท่านไม่ใช่ฆาตกรของ ทีละคนทีละคน แต่เป็นฆาตกรรมแห่งรัฐเลย เพราะทำให้รัฐไทยเนี่ยเสียหาย ประเทศชาติประชาชนเสียหายทั้งหมด ท่านโยงอะไรก็ไม่รู้นะคะที่มันเอามาเชื่อมโยงคือทำให้เท่ๆคล้ายๆแผนที่ทางความคิด ที่เรียกว่า mind map นะแต่ในนั้นมันไม่มีเหตุผลมันไม่มีหลักการ มันสะท้อนให้เห็นถึงองค์ความรู้ของพวกท่าน คือถ้าท่านจะทำเรื่องผังล้มเจ้า นะท่านทำที่มันดูดีกว่านี้สักหน่อยได้ไหมทำแบบนี้เนี่ยนะที่ออกมาแรกๆเนี่ยมันมีแต่คนหัวเราะ แต่ปรากฏว่า ไอ้ที่หัวเราะหัวเราะปรากฏว่าท่านเอาไปใช้จริงนะ แต่ท่านรู้หรือเปล่าว่าสังคมไทยปัญญาชนไทยคนไทยทั้งหลายเนี่ยเขาหัวเราะผังล้มเจ้า แต่ว่าในขณะที่เขาหัวเราะว่ามัน ไม่เข้าท่า มันไม่ได้เรื่องเนี่ย ท่านกลับเอามาใช้ฟาดฟันเข็นฆ่า คนนะฮะ อย่างไม่มีหลักฐาน ทีนี้ถามว่าที่ท่านทำแบบนี้เนี่ย ท่านอาจจะประสบผลสำเร็จในการจับคนส่วนหนึ่งมาเข้าคุก แต่ที่ท่านทำไม่สำเร็จแน่เลย นะฮะ และทำให้ได้ผลตรงข้าม ก็คือ ภาพลักษณ์ของกลไกรัฐในระบอบอำมาตย์ ภาพลักษณ์ของหน่วยงานความมั่นคงภาพลักษณ์ของ DSI ภาพลักษณ์ของรัฐบาล ที่ใช้ DSI เป็นเครื่องมือในการจัดการทางการเมืองกับผู้ที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือเป็นปฏิปักษ์ทางการเมืองด้วยผลประโยชน์ของกลุ่มคณะของตัวเอง ได้ใช้สิ่งเหล่านี้ซึ่งมันดู เรียนไม่อยากใช้คำพูด ที่มันไม่สุภาพอะประเภทงี่เง่าอะนะใช้ผังที่งี่เง่าแบบเนี้ย มาทำร้ายคน แล้วนี่มันเป็นบาปกรรมนะ ท่านไม่ใช่ทำบาปทำกรรมกับคน เสื้อแดง ไม่ได้ทำบาปทำกรรมกับคนจำนวนหนึ่งแต่ท่านทำบาปทำกรรมกับประเทศนี่เป็นฆาตกรรมแห่งอำนาจรัฐไทย เป็นการฆาตกรรมประเทศไทย นะคะคือเราดูขบขันคำว่าผู้ก่อการร้าย ขบขันกับคำว่าล้มเจ้า ขบขันกับคำว่าผังล้มเจ้าเพราะเรารู้ว่ามันไม่มีจริง มันไม่มีจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนปช.เราแสดงเป็นนโยบายอยู่แล้ว แต่ท่านไม่มีอำนาจใดๆท่านไม่มีความสามารถใดๆในการที่จะพิสูจน์ความจริงท่านก็เลยใช้ข้อหาเหล่านี้มาจัดการ เราจึงอยากจะเตือนท่านนะคะว่า สิ่งที่ท่านทำนั้นน่ะ ขณะนี้นะมันปรากฏกับสังคมไทย และปรากฏกับสังคมโลก ว่าท่านได้ใช้กลไก ที่ไม่ถูกต้องท่านว่าไอ้ผังล้มเจ้าเนี่ยถ้าไปอธิบายให้คนที่อื่นฟังเนี่ยเขาจะหัวเราะไหมคือคนไทยนะหัวเราะเพราะรู้ดีว่าใครเป็นใคร นะฮะแต่ว่าขณะนี้เรื่องที่มันยิ่งใหญ่ ก็คือท่านใช้ข้อหา นะฮะ112 116และผังล้มเจ้าเนี่ยมาจัดการกับคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างทางการเมือง อยากจะเรียนว่า นี่เป็นความเสียหายใหญ่หลวงเป็นภาพลักษณ์ที่เสียหายมากในสายตาต่างประเทศนะ ในสายตาต่างประเทศ ก่อนหน้านี้ ดิฉันได้ออกไปในรายการหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าได้ออกไปหรือเปล่าเกี่ยวกับ Human Rights Watch องค์กรสิทธิมนุษยชน ซึ่งเขาวิพากษ์วิจารณ์ นี่เป็นการเริ่มต้น จริงๆมันหนักหนา เพราะว่าก่อนหน้านี้องค์กรอื่นเนี่ยก็ได้พูด ผู้สื่อข่าวก็ได้พูดท่านอาจจะนึกว่าไม่เป็นไรคนไทยสื่อไทยกลัว ไม่ยอมพูด แต่ความจริงก็คือความจริง และก็ความจริงนี่แหละเป็นยุทธวิธี ของนปช.ในการที่จะ เอามาใช้ในการต่อสู้กับพวกท่าน และความจริงเนี่ยเราทำให้เราชนะกลุ่มคนสีเหลือง ซึ่งเราจะไม่กล่าวหาว่าเขาพูดแบบไหน แต่ว่ามันตรงกันข้ามแหละ คนพูดความจริง มันมีแต่เจริญ คนพูดความเท็จมีแต่เสื่อม เพราะมีคนจับได้คุณพูดความเท็จ บางครั้งเขาเชื่อแต่คุณพูดแล้วบอกคนว่าเป็นความจริงนะพูดหลายครั้งเนี่ยคนไม่เชื่อละนะคะ เพราะนั้นจึงอยากจะเรียนเอาไว้ว่า เราสู้กับท่านด้วยความจริงความจริงก็คือคนเสื้อแดงและนปช.ไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย ไม่ใช่ผู้โค่นล้มสถาบัน เรามีแนวทางนโยบายเป็นหลักฐานเอกสารชัดเจน และพฤติกรรมบุคคลก็ไม่ได้ออก บ่งบอกทางนั้นนี่จึงจะเป็นเรื่องด้านกลับที่จะเกิดผลเสียกับระบอบ การเมืองการปกครองไทยที่ยังล้าหลังอยู่เองค่ะ น่าจะหมดเวลานะคะเราก็คงจะต้องพบกันพรุ่งนี้นะคะในเรื่องที่ คนเสื้อแดงและประชาชนควรจะรู้อีกต่อไปนะคะวันที่2จะเป็นวันที่เขา เรียกให้19คนไปรับข้อกล่าวหา ขอให้ประชาชนและคนเสื้อแดง รอดูว่าหลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้นจะมีหมายจับ19แกนนำ นะฮะหรือจับขังเข้าคุกในข้อหาใหม่คือล้มสถาบันหรือไม่ขอให้ติดตามด้วยค่ะ คนเสื้อแดง จะเป็นกองหน้าของประชาชนไทย ที่จะเดินหน้าเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชนไทยให้ได้และเราจะรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมท่านเป็นที่แน่นอน
พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า ดินพราวไกลแสนไกล ดังโคมทอง ทองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกคน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดื อน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสัตดา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว ขอ เยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ขอเยาะเย้ย ทุกยากวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นด้วยท้าทายแม้นพื้นฟ้า มืดดับเยือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง